สวัสดีค่ะ ร้านเจ้โหดการเกษตรค่ะ วันนี้มาจัดโปรลดล้างโลกนะคะ ปั๊มอนาคอนด้าหน้า 5 แถม PE 30 เมตร ราคารวมชุด 15,900 บาท ส่งฟรีถึงบ้าน โอนเงินแค่ 15,000 บาทได้ชุดเซตนี้ไปเลยนะคะ ต่อไปลดล้างโลกนะคะ เอาอนาคอนด้า 8 นิ้วเพลา 6 เมตร รุ่นเก่านะคะ ชุดนี้ 14,500 บาท ให้ราคาพิเศษ 14,000 บาทถ้วนจะส่งฟรีถึงหน้าบ้านนะคะ แต่ถ้ามีสาย PE ด้วย 20 เมตร เข็มขัด 2 ตัว ชุดนี้ 16,800 ลดเหลือ 16,000 บาทถ้วน ใกล้หมดแล้วนะคะ ต่อไปปั๊มอนาคอนด้า 8 นิ้วเพลา 10 เมตรนะคะ หมดนี่เลย รวมชุดประมาณ 23,000 เหลือ 20,000 บาทถ้วนนะคะ ไปกันต่อค่ะ ถ้าใครสนใจ 6 นิ้วเพลา 10 เมตรนะคะ ชุดแรก 19,000 ชุดที่ 2 แลกซื้อในราคา 16,000 โปรโมชั่นหมดวันที่ 10 มิถุนายนนะคะ 8 นิ้วราคา 19,900 บาทนะคะ ชุดที่ 2 แลกซื้อ 16,600 บาทนะคะ รีบไปเรียกคนข้างนามาเลย จับคู่ดูโอถูกกว่า ถ้าพร้อมเครื่องยนต์แล้วก็สายทาคาร่าอ่านรายละเอียดเองนะคะ 43,000 คุ้มสุดๆนะคะ ตัวนี้หรือถ้าใครชอบน้ำเยอะนะคะ น้ำนาเยอะหรือต้องการสูบเข้าสูบออกนะคะ จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบ 10 นิ้วเพลา 10 เมตร แถมพัดลมชาร์ป 16 นิ้วนะคะ ชุดนี้ 23,000 บาท 10 นิ้ว 10 เมตรนะคะ ข้อต่อของปั๊มอนาคอนด้า 10 นิ้วจะเป็นเกลียวนะคะ ประกอบเข้าง่ายกว่าเดิมค่ะ หรือใครต้องการเครื่องยนต์เปล่าเอาไปแทนตัวเก่า เจ้โหดชี้แนะนำตัวนี้ให้เลยค่ะ ทาสว่า 14 แรงรับประกัน 1 ปีเต็มๆนะคะ ตัวนี้เจ๊ใช้ test ทดสอบทุกครั้งนะคะ ในวิดีโอสังเกตได้ ทดสอบด้วยขายด้วยเห็นเด่นชัดชัดเจนที่สุดแล้วนะคะ ร้านเจ้โหดจัดให้เต็มจัดให้หนัก หรือใครอยากให้รีวิวอะไรสนใจทักร้านทักมาบอกเจ้โหดได้ค่ะ ราคาแท่นตั้งเครื่องยนต์เบนซิน ดีเซล ทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ 5.5 แรง 6.5 8 แรง 9 แรง 13 แรง 14 แรงใส่ได้หมดนะคะ เพราะว่าเจ๊ทำให้เกรดดีพรีเมียม ทดลองใส่กับเครื่องยนต์เล็กกลางใหญ่แล้วนะคะ ว่าใส่ได้ชัวร์สำหรับเครื่องลูกสูบตั้งนะคะ ตัวนี้ราคา 1,900 บาท จัดส่งฟรีค่ะ แต่ถ้าลูกค้าท่านใดซื้อปั๊มพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ดีเซล 14 แรงของทาซาว่า เจ๊แถมให้ฟรีค่ะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆนะคะ เพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆ ของร้านเจ้โหดการเกษตร ติดต่อเจ้โหดได้ทั้งทางเพจและทางไลน์อย่าลืมกดแชร์นะคะ จะได้เป็นขวัญกำลังใจให้เจ้โหดได้คิดทำวิดีโอทางการเกษตรใหม่ๆ มาให้ลูกค้าได้รับชมและติดตามกันค่ะ